ในการสร้างองค์พ่อพระพิฆเนศปางประธานทรัพย์นะคะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว เราก็เลยขอองค์ท่านไว้ว่า ถ้าเกิดพรที่เราขอเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการงาน ถ้าสำเร็จเราจะสร้างองค์พ่อให้ทุกคนได้กราบไหว้ ให้ทุกคนได้แบบ ได้ได้ชมบารมีขององค์ท่านอะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกกรพึ่งไทยนะคะ ชื่อว่าพึ่งค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว คือเราศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่แล้ว เราก็เลยขอองค์ท่านไว้ว่า ถ้าเกิดพรที่เราขอเนี่ย ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการงาน ถ้าสำเร็จและเรามีทุนทรัพย์ที่มากพอ เราจะสร้างองค์พ่อให้ทุกคนได้กราบไหว้ ให้คนที่แบบเหมือนต้องการปาฏิหาริย์เหมือนเราอะได้สัมผัสองค์ท่าน แล้วเราก็ทำงานมาเรื่อยๆค่ะ จนวันหนึ่งโรคของเรา มันหายนะคะ มันก็เป็นที่เรารักษาด้วยแหละ แต่การรักษานั้นอะจะหายหรือไม่หายก็ได้ แต่สรุปแล้วก็คือโรคนั้นมันก็ก็หาย แล้วก็การงานการเงินคือได้ตามที่เราต้องการ ตามที่เราขอองค์พ่อเลย เราก็เลยทำการนะคะ สร้างองค์พ่อเพื่อที่จะเราได้แก้บน เราได้ทำตามสัจจะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราเนี่ย จะมีเวลาบนโลกใบนี้ถึงเมื่อไหร่ เราก็เลยตัดสินใจสร้างองค์พ่อขึ้นมา ใช้เวลาสร้างประมาณ ห้า เดือน ในสถานที่ตรงนี้ รวมองค์พ่อรวมสถานที่เนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้า เดือน ตั้งใจจะสร้างองค์พ่อให้ใหญ่อยู่แล้ว แต่ทำไมต้องเป็นปางประธานทรัพย์ เพราะเราทำการเสี่ยงทายว่าท่านอยากจะถืออาวุธอะไร ปรากฏว่าเราเสี่ยงทายมาการถือโถเงิน การถือตีศูนย์ การถือหอยสัง แล้วมือประทานพรคือมันมีสตอรี่ทั้งหมดนะคะ เป็นสีที่เป็นองค์เดียวเหมือนกับองค์แรกที่เราได้มา สถานที่ตรงนี้เราพยายามจะทำเพื่ออำนวยความสะดวกกับผู้ที่ศรัทธาท่านทั้งนั้น โดยที่เราไม่เอาอะไร ไม่ได้ว่าจะต้องทำเพื่อหวังอะไรให้ได้กลับคืนมา ไม่ใช่ ถ้าใครแบบว่าศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ แล้วอยากมากราบไหว้ท่านคือสามารถมาได้เลยทุกวัน ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แต่ว่าสถานที่ตรงนี้เราจะหยุดทุกวันอังคารนะคะแต่ถ้าอังคารไหนตรงกับวันนักขัตฤกษ์เราจะเปิด แล้วเราจะแจ้งวันหยุดให้ทราบในเพจอีกทีหนึ่ง การเดินทางมาคือปักมาในแมปได้เลยคำว่าเทวาลัยพระพิฆเนศคูณเฮงกาญจนบุรีนะคะ มาถูกแน่นอน แล้วก็การมาสถานที่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย คือมีชุดไหว้นะคะ เป็นพวงมาลัยสดนะคะธูปเทียนมีทั้งหมดนะคะ เป็นตามกำลังศรัทธา หรือจะมีชุดของกินพิเศษหน่อยก็คือหนึ่งร้อยบาท แต่ชุดของกินเนี่ยก็คือจะเป็นของโปรดของท่าน แล้วเราสามารถเอากลับไปได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีการรับบริจาคทำบุญนอกเหนือจากนี้ใดๆทั้งสิ้น